เปลี่ยนแล้วว่าเป็น
เห็นแล้วมาฮอดนี่บ่ฮอดบ่พี่น้อง เอานะเอา
ฮอดบ่ได้ว่าบ่ฮอด
ไกล
แต่ว่าเสียคือตัวตัวใหญ่เท่านั้นละ
<laughs>
ทำเลยดิ
ปีนี้สิมันมีหน้าที่จองบ่อนเสือคือสิบ่ได้จองดอก
เสือบ่เห็นด้วยล่ะ
มันเมื่อแล้วมันหูจักว่ากูบ่ทันได้เมื่อ คันกูเมื่อนี่มันสอดมารอโลด
อ
คันื
มบาทนี้เอา
คันคันกูเมื่อนี่มันสอดเลยเลยล่ะ
ได้พกอีกแล้วครับพี่น้อง
มันกูบ่ทันได้ขับมันมันมันหูจักยามกูเมื่ออยู่
กูให้ร้านกูอยู่แล้ววาง
เออ บ่ได้ว่าดอกมันมาอยู่มันมันก็รู้จักอยู่คันผู้ใด
กลับแล้วบอก บายบายจ้า กูทำปลาห้องลูกสาว
อืม อืม
โอ้ยสิดไก่ตัวใหญ่
โหดแท้
ตาย
หลายเลยสิ
ไปได้ซากเอาตัวนั้น
ตอนลงมาก็ตักเอาแม่สู
บัว
<laughs>
ป่าเฟื่อ
บาเฟอร์ เสียเวลา เฝ้ายกเอาดีกว่าครับ
เต้นเต้นมาก็มันนั่นเลย
นะครับพี่น้องป่ามันขึ้นมาจากทางนี้นะครับ
มันบ่อืม
ไปไว้
ทางน้ำมาเนี่ย
อืม
โดดอยู่ทางนี้คักขนาดเลย
บอกมันก่อน้ำไว้เนี่ย ไว้ยะลาเอ้ยกอตามไว้ในเด้อมันเต้นอยู่หลายพุ่น
<laughs>
ไปไว้ยะลา
นะโอ้ยบาทนี้เอาเอาจังๆบ่พี่น้องครับ
เออเอา
<laughs>
สุดหัว
เขาก็ถือมือนี้มือแรกมันบ่มัน
แม่
แล้วก็ฝนเขาก็ตกเมื่อคืนนี่แหละ
ฝนตกเมื่อคืน
มือคืนนี้ก็ตกเบิดคืนเลยบ่แม่
แม่น
หืม
ตกไปสี่ทุ่มเบิดคืนสอดแจ้ง
เอาฝนเขาก็ตกน้ำทางนี้น้ำเขาก็มานะครับพี่น้องครับ น้ำมาป่ากระถือกับป่าตื่นน้ำไหม
เต้นดอดแดดดอดแดดอยู่ กลางเว็นยังมันเต้นคักปานนี้เนาะจอยเนาะ
หาวขนาดปลา
ค่ำมาป่าเต้นห้องพร้อม
แต่ยังมือเว้นยังหอกบัดนี้ยังมือแรงสิปานใดนะ
อืม ได้ปรากฏกระเสื่อมพุ่นแหล้วปลาใหญ่พุ่นแหล้ว
มึงเห็นตัวนึงไปมึงก็สิไป
อืม
เอา
นะ
ไป
อุ้ยบาดนี้จังๆเลยเนี่ยตัวใหญ่พร้อม
หว่า
พุ่นน่ะโอ้ปลากลุ่มใหญ่
คนอายคนหวาคนตี เห็นตัวนึงไปมึงก็สิไปสั้นบ่มึงก็คือบ่อยู่น้ำกูแน่ โคตรแท้ มึงเอาเก่งของมึงนี่ตัวมึงอยู่
เต้นกลับเลยเออบาทนี่งามเลยบาทนี่ไม่เต้น
อืมบาดนี้ เนาะได้พกอีกครับ หีดเอาหีดเอาเลยมือเนี่ย
ยังเต้นไกลเลยบาท แสดงว่าย่ามสวกมันมาเนาะมันเต้นขึ้น
แม่นครับ มันอยู่ก่อนี่นะมันคักนี่อยู่ก่อไม้ยะลาบนี่
เต้นแล้วเนาะ
อือหือยังบ่ยก้กระเต้นแล้วอ๋อ
โอ ยาวยาวแท้ ออกเบิดหวาว
เขาบ่เขาบ่พี่น้องบาดนี้ นะอ๋อมีปลากลุ่มใหญ่อยู่
ได้ปลาปูใหญ่ตัวนึง
ไข่พร้อมนะครับผม ไข่ออกยังบ่เบิดอยู่ปลา
มันไม่เบิดง่ายดอก
บ่ทันเบิดง่ายมาแม่
บ่
ฝนเศร้าพุ่นละเด้
มันเขาก็เริ่มไงมันเขาก็เริ่มฝนใส่ทาง สาม
บ้านเมืองเอ้ยเบิดป่าเราได้ปลากระดูก
ถือปากกระเดือแต่ประทางมัน บาดนี้มิดมิด
บ่เบิดดอกจอยยังอยู่ กระดูกหมกหม่อมมันขาดคัก
เบิดป่าแล้วเบิดป่าแล้ว
โอ้ซันนี่คือเต้นดีเทอะวะ
เมียมันลาบ หน่วยหัว
อุ้ยโดดแค่บาดนี้เอา โอ้ยเบิ่งเอาพกเอาอีกครับ
เอาบาน